เฮากะมาลุ้นกันนะคะว่ามันจะไหม้หรือมันจะสุก
เตยโต
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องเต้ย' โศก Channel นะคะมื้อนี้เฮากะ
จะพาไปกินไก่อบฟางนะครับ
โอ้ยกันซีนมื้อนี้นะคะน้องเต้ยก็จะพาทุกคนไปกินไก่อบฟางนะคะพอดีว่าคืออยากแล้วก็บ่เคยกินเห็นแต่คนอื่นกินนะแม่พี่น้องเราเต้ยนะบ่เคยกินเลยจริงๆอันนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำครั้งแรกนะคะแต่ว่าไม่เชิงกับว่าทำครั้งแรกหรอกคือให้ลุงทำให้กินนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องไปหาสถานที่โล่งๆอย่างเช่นนานะคะตอนนี้เราจะเดินทางไปนากันจ้า ค่ะตอนนี้นะคะน้องเต้ยก็ถึงทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นะคะน้องเต้ยก็อยู่ในทุ่งนาเนาะทุกคนก็จะสงสัยว่าข้างหลังน้องเต้ยคือแบบเป็นคอกเป็นคอกจังซี่อันนี้ก็คือฟาร์มหมูของคุณแม่นะคะคุณแม่ลงทุนเพื่อทำฟาร์มหมูเนาะเพราะว่าพ่ออยากจะเปิดธุรกิจเลี้ยงหมูนะคะขายเนาะนี่ก็จะเป็นหมูน้อยหมูเอยเนาะตอนนี้มีอยู่2ตัวแต่ว่าสิเอามาลงอยู่หลายตัวอยู่แต่ว่าตอนนี้แบบทำคอกให้มันเสร็จเรียบร้อยกว่านี้ก่อนถึงจะเอาหมูอีก
Okay.
30-40 กว่าตัวเอามาลงนะคะหิวเนาะหิวแบบอยากกินน่ะไม่เคยกินก็เลยบอกแม่นะคะซื้อไก่มาให้2ตัวแม่ก็สั่งตรงนะคะจากฟาร์มไก่แถวบ้าน ก็เลยให้ลุงทำให้กินนะคะเพราะว่าทำเองไม่เป็นค่ะขั้นตอนกับซีมี่เอาไก่มาหมักเนาะมากับอย่างนี้ลุงไส้
อ่าไอ้ตะไคร้ใบมะกรูด
รถที่เงี้ยลูกรถที่กำลังซื้อผ้าไหมนั่นน่ะ
คะนอ
ลืมใบมะกรูด
ขมิ้นหนึ่งหัว
เลิศ
กระเทียมเจ็ด
นี่นะคะก็จะ
แล้วมันจะหอมมากเลยพี่น้องว่าไปจี
<laughs> ตำตะไคร้เนาะตอนนี้ เลิศนี่นะคะก็จะเป็น ไก่อบฟางตอนขึ้นขวดแล้วก็จะเอามาเสียบไว้ในขวดจังสิเพื่อที่จะเอาไปอบใน อบในอย่างก่อนนะลุงไส้
ฟางฟางฟาง
อบฟาง แล้วก็ใส่ปิดอันนี้นี่เห็นบ่ปิดอันนี้ แมนแล้วก็คุ้มฟางอยู่ตรงนั้นนะคะตอนนี้นะคะไก่ของเราก็อยู่ในปิดแล้วเนาะบัดนี้ก็จะเอา ฟางมาอุดคุ้มไว้เนาะ
เอาดิเอาดินใส่ก้อนบ่อยควันมันเขา
เพื่อ อ๋อ <laughs> ค่ะก็จะเอาดินมา
ปิดบ่อย
ปิดไว้ก่อนบ่ให้ควันมันเข้าเพื่อที่จะแบบที่มันหอมๆเครื่องเทศเนาะแบบพวกสมุนไพรที่เราเอามาหมักเนาะ
บ่อยควันเขา
แล้วก็จะจั่งเอา ฟางมาคลุมไว้จ้า ตอนนี้เขาก็นั่งถ่าไก่อบฟางนะคะ เองว่ามันจะสุกไหม
ต้องรอลุ้นกันครับผมท่านผู้ชม
เอาให้เดาแม่ว่ามันสิสุกบ่หรือว่ามันสิไหม้สุกกับไหม้
สุก
สุกนะคะ ต้องมาดูนะ <laughs> ต้องมาดูกันนะคะทุกคน บัดที่นี่นะคะเราก็จะมารอไก่อบฟางกันนะคะว่ามันจะสำเร็จเหมือนที่เราคาดหมายไหมว่ามันจะสุกแบบแฮมๆสุกแบบแฮมๆภาษาอีสานฮะ สุกแบบแฮมๆแบบ ไม่รู้ว่าจะแปลเป็นไทยว่าอะไรดีแบบแฮมๆแบบพี่น้องแบบ กรอบๆกรอบนอกนุ่มในอะไรประมาณนั้นนะ ทำเสร็จแล้ว กะสิมาเปิดฝามาลุ้นกันว่า จะสำเร็จไหมผู้ชม
จะเลี้ยงอุยหุยหรือเปล่า
มาถาเบิ่งกันสัวมาลุ้น
เปิดกะรีบเปิดเนี่ย
<laughs>
อุ้ย ยัง
ยังเลยทุกคน
เอายัง
เราก็ต้องอบใหม่อีกทีนะคะทุกคนว่าเพราะว่ามันยังไม่สุกเนาะก็ ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะอบรอบแรกมันบ่สำเร็จเนาะบัดทีนี้เราก็จะมาอบใหม่ รอบที่สอง มันจะ ได้ไหมคะทุกคนรอบที่สองทุกคนคิดว่ามันจะได้ไหมเราก็นั่งรอต่อไปค่ะทุกคน ไก่อบฟางแล้วสัว
มาอาบน้ำมา มาพาอาบน้ำมา
นี่ก็คืออบรอบที่สองนะคะ มาเบิ่งกันพี่น้องว่า
ต้องอุยหุยแน่นอนเลย
มันจะ สุกไหมอันนี้คือรอบที่สองเนาะ
ถ่ายรูป เอาขาวเต้าน้ำเนี่ยหน่อย บอกไล่น้ำเนี่ยหน่อยกินต้มติดดากลูกกู
โอ้ย
พี่เคไปขุดกระปู
เน็ตดีเนี่ย
เออ
ถ่าย
งั้นไปซะ
เห็นกระปูหูเดียวอยู่พุ่นเด้
ไลฟ์สด
ลุ้นกันค่ะ
เอ้า มันนัวมากเลย
เหลืองมากค่ะทุกคน
น้อย
ได้มากแม่ รอบนี้สำเร็จ สำเร็จค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะไก่อบฟางของเขาเหลืองหุยๆเลยทุกคนค่ะกะสิ
มาพี่น้องมา
เอาไป ฟันกินเนาะโอ้ยเลิศเนาะแม่ เลิศมาที่นี่คุณพ่อก็สิตำ น้ำจิ้มเนาะ มีพ่อคุณใส่หลายเท่
แล้ว คุยไม่คุย
เฮ็ดเด้อ เลิศ เลิศนะคะ ประเด็นคือคุณพ่อดูบ่าวเท้าเยอะนะคะ <laughs> เบิ่งบ่าวเท้าลายกะ
ของแท้ของแท้
มากมาที่นี่กะ มักเว้าตาม จังซั่นจังซี่เวลาเฮ็ดกับข้าว
เบิ้งเบิ้งเครื่องนัวเครื่องนัว
เลิศนะสัว ตำบักพริกค่ะตำบักพริก
เดี๋ยวน้ำตาลก่อน
ก่อนนัวๆเด้อพ่อ นี่นะคะกะ
น้ำจิ้ม
คุณพ่อเฮ็ดน้ำจิ้มแล้วๆเนาะกะ
รสเด็ดจ้า
เผ็ดเลยแหละ
ดูการคุยดูการคุยอะไรไล่
ดูการคุยดูการคุย
คุยกันมาเนี่ยมันนัวมากเลยพี่น้อง
นัวมาก
อืม
จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าดอย่ามาเลยที่เลย
แซ่บเด้อค่ะทุกคนแซ่บ
มันนัวมากพี่น้อง
จี๊ดจ๊าดมาก ไทย
ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว มีที่ทุ่งที่เดียวที่อื่นไม่มี
ทุ่งนานู
เลิศ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองซิมไก่อบฟางเบิงนะคะว่ารสชาติมันเป็นจังใดตอนนี้น้องเตยก็จะมาชิม ส่วนปีกมันนะคะทุกคนเบิง โอ้ยเนื้อแบบสุกดีมากเลยทุกคนแบบ สุกดีมากแม่ มาคุยนะคะ
แกก็เป็นบาผ่าก็พ่อลูกไป เก็บไปเบิดเลย
รสชาติคือ มันบอกไม่ถูกอ่ะคนทุกคนคือแบบมันเหมือนขึ้นสวรรค์น่ะแบบ เลิศมากแม่ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาคือได้มากกินกับ บอกไม่ถูกอ่ะทุกคนคือ
ตับไก่
ถ้าใครเป็นเด็กอีสานเนาะจะเข้าใจ feel แบบกินข้าวอยู่บนทุ่งนา มันเลิศอีหลี นี่ค่ะทุกคนค่ะ
จวดจวด
แซ่บ แซ่บจริงๆ ฟินนะทุกคน ค่ะเขาก็จะมาให้คะแนนเนาะ ให้คะแนนที่ไก่ก่อน ไก่เนี่ย ให้9 เต็ม 10ละกันเนาะคือ มันก็ยังแบบ ขาดอะไรนิดนึงไปบางอย่างเนาะก็เลยให้9 เต็ม 10นะคะส่วนสถานที่เนาะคือให้10 เต็ม 10เลยเพราะว่า บรรยากาศดีเข้ากับบรรยากาศมากแบบบ้านๆเนาะแบบกินแบบบ้านๆอ่ะเนาะ
ต่อไปก็จะยำยำ
ก็
ยำยำยำใหญ่
ยำหมูเป้จ้า
โอเคค่ะ เอาเป็นว่าคะแนนเต็ม
ไปหอบเพื่อนไม่ได้มู
20ได้19 เต็ม 20นะคะคือปังปังปังเลิศมากค่ะป้าตื อรสจริงค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้กะค่ำแล้วเนาะมันกะสิค่ำแล้วน้องเต้ยก็เลยฟ้าวถ่ายตอนกินฟ้าวถ่ายให้มันเสร็จเนาะเดี๋ยวมันสิบ่เห็นหน้าเดี๋ยวหน้าสิมืดมันสิดำเนาะทุกคนค่ะ น้องเต้ยก็ขอปิดคลิปไว้ลงเพียงเท่านี้นะคะผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้มากๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้น้องเต้ยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
หอบเพื่อน